ก็จะไม่ได้ทำสีอะไรมาให้เลยนะครับ จะเป็นโล้นๆมาเลยทำสีแบบเรียกว่าอัปลักษณ์เลยดีกว่า สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานทำสีโซโดคาเมนไรเดอร์แล้วกันนะครับ มาเป็นกระปิดกระปอยนะ <laughs> ตัวไหนเสร็จก็เอา มาให้ดูนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ตัวแต่ละตัวเนี่ยมันจะใช้เวลาทำยากง่ายไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นแบบ คลิปทำสีโซโดก็เลยอาจจะแบบแหว่งๆหน่อย <laughs> มามั่งไม่มามั่งนะครับ แต่ว่าจะพยายามลงให้ ดูเป็นระยะระยะแบบสม่ำเสมอแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบงานทำสีโซโดนะครับ ก็ยังไง อดใจรอกันนิดนึงแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันเร็วที่สุดแล้วกันนะครับ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ ตัวของคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัว Kamen Rider EVOL นะครับ ผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า <laughs> ตัวหนังผมไม่เคยดูเลยนะครับ แล้วสำเนียงมันอาจจะแบบผิดบ้างอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็มันจะเป็นตัวละครตัวร้ายนะครับ น่าจะเป็น last boss เลยมั้งที่มาจากซีรีส์ Kamen Rider Build นะครับ ตัวโซโดเนี่ยจะมาจากชุด build 10 นะครับ ก็คือเป็นซีรีส์ของ sodo Kamen Rider Build ชุดที่ 10 นั่นเองนะครับ ตัวของเล่นมันก็จะมา 2 กล่องเหมือนเดิมเนาะก็คือจะเป็นตัว body กับตัวชุดเกราะนะครับ แล้วก็จะมีแถมธงแถมฐานมาให้ อันนี้ผมฐานผมไม่ได้เอามาให้ดูแบบเต็มๆนะ จริงๆมันจะต้องมีแกนข้างหลังเพิ่มมาอีกอันนึงนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้นะครับ ในชุดเนี่ยมันจะมีประมาณแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ ก็จะไม่ได้ทำสีอะไรมาให้เลยนะครับ จะเป็นโล้นๆมาเลยทำสีแบบเรียกว่าอัปลักษณ์เลยดีกว่า <laughs> นะครับ คือเห็นแล้วมันคือด้วยความที่มันเป็นของเล่นน่าจะเน้นให้เด็กเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสีสันอะไรเขาก็จะไม่ได้ทำมาจริงจังอยู่แล้วแหละงานชุดโซโดนะครับ แล้วก็จะให้สติกเกอร์นะครับ เอามาแปะเพิ่มเติมในจุดที่มันยังขาดหายไปอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับตัวอื่นๆเนี่ยสติกเกอร์มันก็อาจจะพอเพียงนะ ถ้าตัวไหนรายละเอียด detail มันไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย แต่สำหรับเจ้าตัว EVO ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่ามันไม่พอเอาจริงๆนะ เพราะว่าจุดที่เขาให้มาเนี่ยคือแปะไปก็ไม่ครบด้วยอย่างแรกแล้วนะ และอย่างที่2สีสันเนี่ยตามตัวเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นสีพลาสติกมาเลยอะไรเงี้ย เลยทำให้ตัว EVO ตัวนี้เนี่ย มัน drop ลงไปจากภาพที่มันเป็นสูท actor ในหนังอะค่อนข้างเยอะมากเลยนะ <laughs> คือแบบผมเห็นนะตอนแรกไปดูใน reference เนี่ยแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งงานหนักอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าโอ้โหแบบคือปกติเราทำสีทั้งตัวอยู่แล้วก็จริงอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า มันก็อาจจะมีบางจุดที่คือสีมันไม่ยากเลยประมาณนี้แต่ EVO ตัวนี้เนี่ยคือสีมันมาเนี่ยแบบ คือค่อนข้างจัดเต็มด้วยแล้วตัวคู่สีอะไรของมันเนี่ยคือมันจะไม่ได้เป็นสีที่ มีมาแล้วอะนะครับนึกออกไหมเหมือนอย่างจริงๆตัวลักษณะสีสันอะไรเงี้ยมันก็ถ้าพี่น้องสังเกตมันก็จะเป็นแดงน้ำเงินดำอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะคู่สีมันอาจจะใกล้เคียงกับตัวบิวใช่ไหมบิวร่างหลักอะไรเงี้ย แต่ว่าของ EVO เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสีแดงกับน้ำเงินแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยคือมันจะอย่างตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินโทนที่มันเข้มขึ้นกว่าไอตัวสีน้ำเงินของบิวสีแดงก็เหมือนกันนะครับก็คือมันจะเข้มขึ้นกว่าตัวบิวอีกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันอาจจะต้องการสื่อว่ามันจะเป็นตัวร้ายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะดูเข้มขึ้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีสันน่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับกับเจ้าตัวบิวเพราะฉะนั้นใช้คนละสีกันเลยอย่างสี เรื่องการทำสีเดี๋ยวผมไปอธิบายตอนช่วงหลังแล้วกันนะครับตอนนี้มาดูเรื่องของไอตัวองค์ประกอบแล้วก็ของที่เขาให้มาก่อนแล้วกันในชุดนี้แล้วก็เรื่องพวกจุดขยงจุดขยับอะไรด้วยแล้วกันเนาะ ตัว EVO ตัวนี้เนี่ย เขาจะนอกจากจะให้ตัว EVO มาแล้วนะครับสองกล่องเนี่ยมาประกอบกันก็จะได้เป็นตัว EVO นี้แล้วมันจะให้ชิ้นส่วน ของอันนี้มาด้วยนะก็คือหัวของ Rabbit นะครับ แต่จะเป็น Rabbit Rabbit เลยนะครับก็คือ EVO ตัวนี้ถ้าที่ไปดูใน reference มาคือผมเปิดผ่านๆนะในคลิปอ่ะก็คือมันสามารถแปลงร่างเป็นร่างของRabbit ได้ด้วย ตอนแรกนี่รู้สึกมันจะชิงร่างของไอตัวมังกรไปก่อนไอตัวพระรองอ่ะตัว Cross น่ะมันก็จะเป็นEVO ในโหมด Dragon นะครับแล้วก็พอหลังจากได้ร่างนั้นไปใช่ไหม ตัวพระเอกของเราอ่ะมันก็โดนยึดร่างไปเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ ตัว EVO ตัวเนี้ยมันสามารถแปลงร่างเป็น EVO ร่างRabbit ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ หัวก็จะเป็นเหมือนร่าง Rabbit เลยแหละแต่ว่าปกติถ้าเป็น Rabbit Tank ใช่ไหมข้างหนึ่งก็จะต้องเป็นรูปถังนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นรูปกระต่ายแต่นี่จะเป็นกระต่ายกระต่ายคู่เลยนะครับสีสันก็เป็นสีแบบเดียวกันเลยกับเจ้าตัว EVO นะครับก็จะเป็นแดงเข้มกับ น้ำเงินเมทัลลิกเข้มเนี่ยนะครับแล้วก็ให้หัวไหล่มาด้วย2อันนี่2ชิ้นนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเท่าที่ผมดูใน รายละเอียดของมันจริงๆแล้วนะในตัวข้อมูลจริงอ่ะคือรู้สึกว่ามันเปลี่ยนมันก็ไม่เหมือนในหนังเป๊ะๆนะเพราะว่าตรงช่วงหน้าอกของตัว EVO ร่างหลักตัวนี้ร่างหลักมันจะมีใช้ชื่อว่า Cobra นะร่างนี้ก็คือตัว EVO มันจะเป็นร่างของ งูเห่าอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้ไอชิ้นสีทองๆแหลมๆตรงนี้ออกมาเนี่ย รู้สึกถ้าเป็นร่าง Rabbit ธรรมดาเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีนะถ้าจะไม่ผิดคือถ้าพี่น้องจะเปลี่ยนร่างเป็นโหมดนั้นนะพี่น้องต้องเปลี่ยนหน้าอกด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวชิ้นหน้าอกตัวนี้มันให้มาในกล่องอื่นหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆไม่มีก็ไม่ทราบนะเพราะเท่าที่ผมเห็นผ่านๆมาเนี่ย คือตัว EVO เนี่ยร่างเนี้ย มันจะมีทั้งเป็นร่าง Rabbit แล้วก็ร่าง Dragon ด้วยซึ่งไอ้สองตัวนั้นนะหน้าอกมันอ่ะ มันไม่ได้ให้มามั้งรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดซึ่งจริง detail เป๊ะๆเลยเนี่ยมันเลยทำให้ไม่เหมือนอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงนะ แต่ว่าความแจ๋วของไอ้ร่างเนี้ยมันไม่ใช่ไอ้ตัวแถมพวกเหล่านี้เลย <laughs> ผมบอกตรงนะเพราะว่าจริงๆคืออันนี้ผมแบบ เห็นดีไซน์มันทีแรกนี่แบบหุยมันเป็นการดีไซน์ที่แบบ มันดูเยอะนะเอาจริงๆคือแบบจัดจ้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามันโคตรสวยเลยอ่ะมันสีที่เขาให้มาก็สวยนะครับก็ดีไซน์ตามตัวเนี่ย มันดูอลังการอ่ะนี่คือร่างนี้นี่จริงๆผมแอบรู้สึกว่ามันจะเป็นร่างสุดยอดของเจ้าตัว EVO เลยด้วยซ้ำนะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว spoil ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเอาร่างสุดยอดมาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็มันจะเป็นแบบเนี่ย คือความสวยคู่ความยากเลยจริงๆนะตัวนี้ทำมาแบบมันเนี่ย detail มันไม่ปล่อยเลยนะครับแล้วตัวโซโดเองอ่ะตัว ชิ้นงานอ่ะที่เขาปั้นมาหรือเขาปริ้นมาทำไอ้เนี่ยต้นแบบมาเนี่ยคือมันเก็บมาให้แบบค่อนข้างครบเลยเนี่ยดูข้างหลัง แบบละเอียดมากอ่ะนี่พอทำสีเพิ่มขึ้นไปนี่มันกลายเป็นงานที่แบบเหนือชั้นเลย <laughs> คือถ้าเกิดสมมติทำสีแบบจัดเต็มนะดูแล้วโอเคอ่ะคือดีกว่าสติกเกอร์แปะแน่นอนอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิ ตัวนี้ผมใช้สติกเกอร์แปะอยู่แค่ประมาณ2จุดเองจริงๆคือจะไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าอยากใช้เพราะว่ามันจะได้ละเอียดขึ้นหน่อยคือตรงบริเวณเข็มขัดตรงนี้ พอดีมันจะมี detail ของอะไรยิบยิบย่อยๆตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยต้องตัดวงกลมตรงนี้เอามาแปะไว้นะครับ มันจะได้ดูเป็นเหมือน detail เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ตรงบริเวณหน้าผาก อะตอนแรกก็ระบายสีไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันก็จะมี detail ของความเป็นไอ้ลูกกลมๆอะไรสักอย่างอะไรตรงเนี้ยนะครับด้วยก็แปะเข้าไปเลยนะครับก็ออกมามันดูสมบูรณ์ขึ้นนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่อะก็ไม่ได้ใช้อะไรนะก็ใช้วิธีการแบบ ทำสีไปหมดเลยทั้งตัวนะครับอ่ะทีนี้มาดูจุดขยับนิดนึงเดี๋ยวถอดฐานออกก่อน ฐานของ Evo Cobra ตัวนี้นะครับก็ใช้มาเป็นสีแดงนี้นะก็จะเขียน Kamen Rider EVO ตัวนี้ ไอ้สัญลักษณ์ตัวนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันในเรื่องผมไม่ได้ดูนะครับก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของ EVO แล้วมั้ง ประมาณนี้ จุดขยับของเจ้าตัว Evo Cobra ตัวนี้นะครับก็สามารถตรงหัวนะสามารถก้มเงยได้เดี๋ยว <laughs> จับแล้วมือเหงื่อออกลื่นเลยยกขึ้นยกลงได้แต่ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าจุดขยับมันค่อนข้างจำกัดหน่อยตรงหัวมันเนี่ย แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกเสื้อเขาทำมากว้างนะครับมันเลยทำให้แบบสามารถหมุนได้ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ไปชนก็เอียงได้เยอะเลยนะครับโหโคตรเท่ตัวเนี้ย ทำ <laughs> ให้ผู้อุปการะไปแล้วเนี่ยผมแบบแอบอยากได้เองอีกแล้วนะตัวนี้แบบสวยจริงๆแบบดูดีกว่าไอ้บิวร่างจีเนียสมากเลยคือบิวร่างจีเนียสมันจะเป็นออกขาวๆซีดๆแล้วก็มีขวดแบบโง่ๆเต็มตัวเลยใช่ไหมแต่ว่าอย่างของตัวร้ายเนี่ยดูดิแบบ เข้าใจแบบดีไซน์มากเลยเนี่ยยิ่งขนาดยังไม่ได้ดูหนังนะเลยยังไม่อินเท่าไหร่ถ้าเกิดไปดูหนังไม่รู้มันจะอินมากกว่านี้หรือเปล่านะเนี่ยแบบอย่างแบบ ยิบยิบย่อยๆเต็มเลยนะครับตรงหัวไหล่มาดูขยับกันต่อหมุนได้360องศานะครับ จุดขยับของตัวโซโดตรงนี้มันทำมาไม่ได้ติดอะไรกับตรงช่วงเกราะ ลำตัวมันก็เลยทำให้หมุนได้อิสระนะตรงหัวไหล่ตรงนี้สามารถเกราะไหล่ตรงนี้สามารถยกขึ้นได้แล้วก็ยกแขนขึ้นมาได้ประมาณแค่นี้แต่ว่าก็ได้ไม่สุดนะเพราะว่าพอยกขึ้นมาแล้วมันจะติดตรงนี้แต่เวลาเราพับแขนลงเนี่ย หัวไหล่มันจะไม่ค้ำกับไอ้ตรงดีไซน์ตรงนี้มันเลยทำให้หัวไหล่มันลงปิดลงมาได้สนิทประมาณนี้ นะครับ ต้นแขนตรงนี้ก็สามารถหมุนได้360องศาเหมือนกัน ข้อศอกสามารถพับได้เป็นจังหวะเดียวแต่ว่าสามารถพับได้ประมาณขนาดนี้เลยก็โอเคอยู่นะครับ ข้อมือด้วยความที่มันเป็นงานโซโดรุ่นแรกๆนะมันเลยทำให้แบบตัวมือเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่เขาก็ให้มือ เป็นแบบ เอาไว้จับอาวุธได้มาประมาณอย่างนี้นะครับแต่ในชุดนี้ไม่ให้อาวุธมานะแต่แบบไปเอาอาวุธจากชุดอื่นมาเสียบเล่นกันได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้มั้ง นะครับอย่างนี้แล้วก็ด้วยความที่มันเปลี่ยนข้อมือไม่ได้มันก็เลยทำให้หมุนไม่ได้ด้วยนะครับจุดขยับนี้เลยไม่มี ต่อไปก็มาถึงช่วงลืมบอกไป หัวไหล่นะครับข้างนี้สามารถยกได้สูงอิสระพอสมควรใช่ไหมแต่ข้างนี้ด้วยความที่มันติดดีไซน์ไอตัวเนี่ยไอตัวก้านสีทองๆตรงนี้นะครับมันทำให้หัวไหล่ข้างนี้จะยกได้จำกัดกว่า มันเลยทำให้แขนข้างนี้สามารถยกได้จำกัดกว่าไปด้วยเลยในตัวนะครับมีวิธีที่จะยกได้สูงๆเราก็ต้อง เบี่ยงหัวไหล่ไปด้านหลังนะครับแล้วก็ กางออกอย่างนี้แทนซึ่งมันก็จะเป็นคนละ position นะ แต่ว่า พอมันเท่ก็เลยให้อภัยได้ <laughs> จุดขยับอาจจะจำกัดนิดนึงนะครับนอกจากนั้นจุดขยับก็เหมือนกันกับข้างนู้นนะครับสามารถขยับหมุนอะไรได้เหมือนกันหมดเลย ต่อไปช่วงเอวก็สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้360องศาเหมือนกันนะครับ ช่วงต้นขาตรงนี้ก็เป็นบอลจอยนะครับก็เตะขึ้นมาสูงได้ แค่นี้เองนะไม่ได้เยอะมากนะครับชนแล้วนี่ กางออกได้ประมาณนี้ได้เยอะอยู่นะครับ หมุนเตะไปข้างหลังก่อนเตะไปข้างหลังได้นิดเดียวเพราะติดก้นตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนต้นขาได้เหมือนกันค่อนข้างแข็งนิดนึงเวลาบิดต้องระวัง ยิ่งทำสีไปแล้วอาจจะแบบ ไปขูดกันได้นะครับหัวเข่างอได้อย่างนี้นะครับเยอะอยู่นะนี่ ได้ประมาณนี้เลย เป็นจังหวะเดียวก็จริงแต่ก็ขยับได้เยอะอยู่ต่อไปข้อเท้าเป็นบอลจอยเหมือนกันสามารถพลิกขึ้นพลิกลงนี้ได้นะครับแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้เหมือนกัน แล้วก็หมุนได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องหยอดวัสลีนไปนิดนึงนะครับถ้าทำสีเพราะว่ามันจะแน่นนะ ถ้าเราหยอดวัสลีนไปมันจะช่วยให้มันขยับได้ง่ายขึ้นนิดนึงโอเคอันนี้จะเป็น detail นะครับแล้วก็ จุดขยับของเจ้าตัว Evo Cobra ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปช่วงท้ายคลิปเราไปคุยกันเรื่องทำสีกันนิดนึงนะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจอยาก ดูและชอบนะอยากจะทำตามไปบ้างนะครับโอเคไปพูดกันเรื่องทำสีกันต่อเลย เอาละต่อไปนะครับมาคุยกันเรื่องการทำสีกันบ้างนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะทำสีตัวนี้นะครับก็ก่อนจะเริ่มทำนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเตือนไว้ก่อนเลยว่าต้องใช้พลังใจ <laughs> พลังใจแล้วก็พลังกายค่อนข้างสูงมากนะครับสายตาไม่ดีนี่มีทำลำบากเลยแหละบอกตรงเพราะว่า detail ของเจ้าตัว Evo Cobra ตัวนี้นี่งานหนักเลยจริงๆนะครับแบบเขาให้มาแบบยิบมากนะครับแล้วก็วิธีการทำค่อนข้างยากที่สุดเลยมั้งตั้งแต่ผมเคยทำคือยากที่สุดหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันทำมาหลายตัว <laughs> แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันที่ถ้าเกิดสมมติจัด top five อ่ะผมให้เป็นลำดับต้นๆเลยนะครับดีไม่ดีจะเป็นต้นๆของ top five ด้วยซ้ำอาจจะเป็นลำดับที่2ลำดับที่3อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือ ทุกอนูเลยนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือสติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ยแปะได้แค่นิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วอะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีส่วนอื่นหลาย ๆ ส่วนที่เขาทำมาแล้วมันไม่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจะทำให้มันสมบูรณ์ก็คือต้องทำสีเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันตัวเล็กด้วยนะครับ ตัวเล็กเนี่ยแบบอย่านึกว่าทำง่ายนะ ตัวเล็กเนี่ย <laughs> ตัวทำโคตรยากเลยนะครับ กว่าจะ ค่อยๆแหย่พู่กันเข้าไปได้ กว่าจะค่อยๆหลีตากั้นหายใจในการจะระบายมันเข้าไปได้ในแต่ละจุดเนี่ยแบบคือโคตรยากเลยเนี่ยอย่างจุดแบบช่วงหน้าอกเนี่ยเห็นไหม แบบมีสีน้ำเงินเป็นชิ้นสีทองแล้วก็แบบสีน้ำเงินข้างในด้วยอะไรประมาณนี้แล้วตามเม็ดเม็ดอะไรพวกนี้เนี่ยต้องมาแต้มใหม่หมดเนี่ยตรงปากก็ มีเม็ดมีอะไรเงี้ยเล็กๆแบบเต็มไปหมดเลยนะครับคือเขาเก็บมาค่อนข้างเนียบมากจริงๆตัวนี้นะครับก็มันเลยทำให้แบบจริงๆจะบอกว่ายากมันก็ยากลำบากก็ลำบากนะแต่มันก็คือความท้าทายชนิดหนึ่งของคนที่ชอบทำสีแหละนะครับเพราะว่าทำเสร็จออกมาเนี่ยก็จะได้งาน สวยๆตั้งโชว์ในตู้แบบภูมิใจภูมิใจได้เลยนะครับอ่ะโอเคมาเริ่มต้นการทำสีกันจริงๆจังๆก่อนอื่นเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะก็เราต้องเอาไปขัดแต่งก่อนนะเพราะส่วนใหญ่งานโซโดมามันจะมีจุดที่เขาเรียกอะไรเป็นตะเข็บพลาสติกอะที่มันหล่อมาเกินบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยพวกนั้นเราก็ไปใช้วิธีการขัดนะใช้กระดาษทรายก็ได้หรือจะใช้คัตเตอร์เกลาก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆผมแนะนำเป็นกระดาษทรายหรือฟองน้ำทรายอ่ะ มันจะดีหน่อยก็ขัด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 ไปนะครับให้มันเรียบร้อยนิดนึงแต่ไม่ต้องขัดผิวมันนะผิวมันเนี่ยแบบเดี๋ยวเราต้องพ่นรองพื้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องขัดมันมากก็ได้เพราะว่าผมกลัวว่า detail ที่เขาให้มามันจะเสียเนี่ยอย่างแบบเล็ก ๆ แบบเนี้ย มันไม่ใช่แผ่นเรียบใช่ไหมเวลาจะขัดแบบลงไปอะไรเงี้ยมันไม่ดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ตัว detail บางทีมันจะเสื่อมไปแล้วมันจะไม่คมเท่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการนั่นแหละแบบ ไม่ต้องขัดผิวแต่ขัดแค่แต่งตะเข็บให้เรียบร้อยแล้วกันแล้วก็ไปใช้น้ำยาล้างจานนะครับก็ล้างให้สะอาดผมแนะนำเป็นไลบอนเอฟนะครับก็ดีกว่าซันไลท์นะซันไลท์มันจะตกค้างเยอะไอ้คราบลื่นๆอะไรเงี้ยแต่ไลบอนเอฟสูตรอนามัยเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ ล้างสะอาดด้วยแล้วก็ ทิ้งคราบมันเหลือน้อยหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นพอล้างเสร็จเรียบร้อยไปตากให้แห้งเรียบร้อยนะก็มาทำการพ่นสีรองพื้นนะครับสีรองพื้นผมก็ใช้สีโกเบสีขาวเหมือนเดิมนะครับที่ใช้สีโกเบสีขาวก็อย่างที่บอกไปในหลายคลิปแล้วเพราะว่ามันทำหน้าที่ยึดเกาะได้ค่อนข้างดีตอนนี้ผมโอเคกับสีโกเบสุดเลยในบรรดาทุกอันที่เคยใช้มาต่อให้เป็นสีรองพื้นที่เขาทำเป็นสี model มาอะไรเงี้ยก็ใช้แล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นมันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ตัวที่มันแพงกว่านะครับอันนี้คือพี่น้องที่จะทำสีอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผม confirm เลยว่าใช้ได้แน่นอนมันจะมีแต่เสียดายนิดนึงก็คือโกเบก็ทำสีรองพื้นมาเป็นแค่สีขาวอย่างเดียวมั้งรู้สึกนะครับ มันก็จะดีในแง่ว่าเวลาเราจะทำสีสว่างอะไรเงี้ยตัวนั้นพ่นตัวเดียวก็จบเลยอยู่เลยแต่ว่าในกรณีที่บางทีเราอยากจะทำสีดำอะไรเงี้ย มันก็จะลำบากนิดนึงเพราะเราจะต้องพ่นสีดำด้านต่างใหม่อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ทำสีอยู่แล้วนะครับโอเคพอเราพ่นรองพื้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้ก็มาพ่นสีหลักตามตัวนะครับแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยสีหลักมันจะไม่เหมือนกันนะสีพื้นนะครับ ตัว Evo Cobra เนี่ยหลักๆเลยจะมีสีดำสีแดงก็สีน้ำเงินนะครับซึ่ง ผมเลือกพ่นในแต่ละจุดเนี่ย ตามแต่ละแบบนะอย่างสีดำเนี่ยเราพ่นสีดำก่อนนะครับอย่างบางจุด ที่มันเป็นสีแดงนี้เราก็ใช้วิธีบังพ่นเอานะครับและอย่างขอบสีทองตรงนี้นะครับเราก็ใช้วิธีการ เอาพู่กันเนี่ยค่อยๆทาตัวนี้จะใช้พู่กันทาเยอะมากนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่ skill พู่กันยังไม่แข็งแรงนะตัวนี้ได้ฝึกเลยแหละฝึกเต็มๆเลยนะครับเวลาป้ายให้มันยังไงให้มันเรียบให้มันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พู่กันเนี่ยหาหัวแหลมๆนิดนึงนะครับสั่งตอนนี้ใน Shopee มีเต็มเลยไปเลือกพู่กันที่มันแบบเบอร์030อ่ะ000อะไรประมาณเนี้ย04ตัวอะไรเงี้ยนะครับพวกนั้นถ้าทำโซโดจำเป็นต้องมีติดไว้เพราะไอ้เบอร์0ธรรมดาเนี่ยเอาไม่อยู่ มันใหญ่ไปนะครับประมาณนี้แล้วก็อย่างพวกเกราะเนี่ยอย่างเกราะเนี้ยก็จะใช้สีทองเลยสีทองผมใช้ของ Max Ready นะ มันจะออกมาทองออกเหลืองๆหน่อยนะครับใกล้เคียงกันตัวนี้ประกายจะสวยกว่าตัวที่เขาให้มา original อีกนะครับก็แวววาวเลยแหละดูโอเคนะครับจากนั้นก็สีน้ำเงินตรงนี้ก็จะ ใช้ระบายเอาตัวสีน้ำเงินผมจะสั่งมาใหม่นะใช้เป็นของ กันเซ่นะครับเป็นรหัส GX นะครับ metal น่าจะเป็น Dark Blue เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับตัวนั้นแหละแล้วพี่น้องก็เอาเบอร์ ไปลองหาดูนะครับว่ามันเป็นอะไรขวดหนึ่งแพงใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าเพื่องานที่ดีนะครับก็ยอมลงทุน <laughs> ไม่รู้จะได้ใช้ต่อไปอีกในอนาคตหรือเปล่านะเพราะว่าแบบสีน้ำเงินเข้มอย่างนี้ ไม่รู้ต่อไปมันจะมีงานอะไรเข้ามาแบบนี้หรือเปล่าแต่เนี่ยออกมามันก็สวยสีสวยถูกใจใกล้เคียงเลยนะครับประมาณนี้จากนั้นสีแดงพวกนี้ตามตัวนะครับที่เราพ่นไปก็จะใช้เป็นสีแดงของเกาคัลเลอร์นะครับเป็น metallic red นะครับ พ่นลงไปบนรองพื้นไม่ใช่รองพื้นเขาเรียกอะไรพ่นลงไปบนพื้นสีดำเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสีดำเงาเนี่ยพ่นลงไปอ่ะ มันจะออกมาเป็นแดงออกเข้มๆนิดนึงสีจะใกล้เคียงกับใน ref เลยแหละนะครับตอนแรกผมลองผสมดูแล้วมันออกมาไม่สวยแบบนี้อันนี้มันจะดูสีมันจะใกล้เคียงกับใน reference มากกว่ามันจะเป็นออกแดงแดงเลือดอะนะครับ แล้วก็จะมีประกายวาวๆด้วยนะครับประมาณนี้ สีหลักๆคือประมาณแค่นี้เองนะครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าสีมันใช้น้อยแต่ว่าจริงๆตัวโหดเลยก็คือจะอยู่ที่ การแต่งแต้ม detail นี่แหละนะครับ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับก็เนี่ยบางจุดก็จะใช้วิธีระบายเอาอย่างตรงเกราะเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยนึงตรงที่มันต้องมานั่งระบายเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็คือเราพ่นสีทองลงไปเป็นหลักใช่ไหมเป็นพื้นก่อนอะไรเงี้ยอย่างสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยเราก็ต้องมานั่งระบายเองหมดเลยนะครับก็ใจเย็นๆค่อยทาไปทาไปแต่งแต่งแต่งแต้มแต้มมันไปนะครับแค่นี้เองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการทำสีคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Evo Cobra ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอนทำอ่ะเหนื่อยนะผมบอกเลย <laughs> ตรงๆนะครับมันไม่ใช่งานแบบหยาบๆอ่ะมันเป็นงานแบบต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้เวลาเยอะนิดหนึ่งตัวนี้ผมทำอยู่ประมาณ เกือบ2 สัปดาห์เลยนะ <laughs> รู้สึก คือทำพร้อมกับอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยไปนะครับก็เลยแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็เนี่ยเก็บมันทีละนิดทีละนิดปวดตามากนะครับตัวนี้สุดๆเลยนั่นแหละเลยเตือนเอาไว้ก่อนว่าพี่น้องท่านไหนอยากจะทำนะต้องเตรียมแรงใจอะไรไว้ให้พร้อมนิดนึงแล้วก็อุปกรณ์เยอะๆแบบพร้อมๆนิดนึงพู่กันแหลมเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับแล้วก็ ความใจเย็นอะไรเงี้ยกั้นหายใจให้ถูกจังหวะอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับโอเค ก็รายละเอียดของเจ้าตัว Evo Cobra ตัวนี้น่าจะประมาณแค่นี้แล้วนะครับก็มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับจุดขยับ detail แล้วก็เรื่องขั้นตอนการทำสีนิดหน่อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่อยากจะทำสีบ้างแล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องมากมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะที่ยังไม่ได้กดนะครับที่กดไปแล้วก็ไม่ต้องกดใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ข้อมูลปึ๊กๆนะครับหรือแบบอยากเพิ่มเติมอะไรนะครับหรือว่าอยากพูดคุยกันนะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านแล้วก็มาตอบนะครับตอนนี้เกือบลืมไปแล้วสำคัญมากเลยตอนนี้ <laughs> ช่องเรามีระบบ Super Thanks แล้วนะครับก็พี่น้องท่านไหนอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็ spoil ไว้เลยแล้วกันว่าจะมีอีกร่างหนึ่งของเจ้า EVO มาให้ดูนะครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบกันนะครับอย่าลืมมากดติดตาม รับชมกันต่อได้เลยนะครับเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้า มาเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า